Stay healthy with Bumrungrad
คุณผู้ชมคะนวัตกรรมทางการแพทย์เพื่อปรับเพศสภาพจากชายเป็นหญิง ด้วยการผ่าตัดสร้างช่องคลอดใหม่เนี่ยนะคะ ปัจจุบันนี้มีกี่วิธีมีอะไรบ้าง แล้วแต่ละวิธีนั้นเหมาะกับใคร คุณหมอรอให้คำตอบอยู่แล้วค่ะ
Vaginoplasty นะครับเป็นการผ่าตัดส่วนหนึ่งสำหรับผู้หญิงข้ามเพศนะครับที่ต้องการที่จะมีช่องคลอดเพื่อที่จะนำไปใช้งานนะครับ เทคนิคที่นิยมใช้กันจะมีทั้งหมด สาม วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือที่เขาเรียกกันว่าเป็น graft นะครับ ส่วนของ graft เนี่ยก็คือเป็นส่วนของผิวหนังที่เราเอามาจากถุงอัณฑะเดิมของคนไข้ แล้วก็เอามาเป็นเยื่อบุของผนังช่องคลอด ข้อดีก็คือว่าคนไข้ทุกคนเนี่ยสามารถทำได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องมีแผลตรงบริเวณอื่นของร่างกายเพิ่มเติม แต่ข้อเสียของมันก็คือว่าในคนที่มีถุงอัณฑะน้อย หรือว่าเคยขลิบปลายอวัยวะเพศมาก่อนเนี่ยทำให้ความลึกของช่องคลอดเนี่ยไม่ได้อย่างที่ต้องการ ความลื่นหรือว่าการหล่อลื่นของมันเนี่ยก็จะน้อยนะครับ วิธีที่สองก็คือเป็นวิธีลำไส้หรือโคลอนนะครับ เป็นส่วนของลำไส้ใหญ่ เราจะตัดมาส่วนหนึ่งเพื่อที่จะเอามาเป็นเยื่อบุช่องคลอด ข้อดีของมันก็คือว่าจะได้ช่องคลอดที่ลึกนะครับ แล้วก็มีน้ำหล่อลื่นนะครับ มีความยืดหยุ่น แต่ข้อเสียของมันก็คือว่าจะต้องมีแผลผ่าตัดที่อื่น ก็คือตรงบริเวณหน้าท้องเนี่ยก็จะมีแผล ข้อเสียข้อที่สองก็คือโอกาสเอ่อเกิดภาวะแทรกซ้อนจากการที่เราตัดลำไส้มา อย่างเช่นว่ารอยต่อของการตัดต่อลำไส้เนี่ยมีการตีบตันหรือว่ามีการรั่วที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ ส่วนวิธีล่าสุดวิธีที่สามก็คือการใช้เยื่อบุช่องท้องหรือ peritoneum นะครับ วิธีนี้เนี่ยข้อดีก็คือว่า เออมันก็จะมีความหล่อลื่นมากกว่าการใช้แบบ graft ข้อเสียของมันก็คือว่ามันจะต้องมีแผลที่ช่องท้องเช่นเดียวกัน แล้วก็การตีบตันเนี่ยมีโอกาสเกิดได้มากกว่าการใช้แบบโคลอน ข้อบ่งชี้ที่จะสามารถผ่าตัดได้นะครับ ข้อแรกก็คือว่าเป็นผู้หญิงข้ามเพศมาแล้วอย่างน้อยหนึ่งปี ใช้ชีวิตเป็นผู้หญิงมาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งปี ข้อที่สองก็คือได้รับการใช้ฮอร์โมนมาแล้วอย่างน้อยหนึ่งปี แล้วก็ก่อนจะผ่าตัดเนี่ยก็ต้องพบจิตแพทย์ก่อน เพื่อที่จะยืนยันว่าคนไข้เนี่ยต้องการที่จะเปลี่ยนเพศจริงๆ การเตรียมตัวก่อนผ่าตัดข้อแรกก็คือว่าต้องงดฮอร์โมนก่อน อย่างน้อยนะครับประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ก่อนที่จะผ่าตัด เพื่อที่ป้องกันไม่ให้เกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตันระหว่างที่จะผ่าตัดได้ ข้อที่สองก็คือต้องงดพวกอาหารเสริมต่างๆนะครับที่ทานอยู่อย่างเช่นคอลลาเจนหรือว่าพวก คิว เท็น น้ำมันตับปลาอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าพวกนี้มีโอกาสที่จะทำให้เกิดภาวะเลือดออกมากในในช่วงที่ผ่าตัด การดูแลหลังผ่าตัดคนไข้จำเป็นที่จะต้องทำความสะอาดช่องคลอด แล้วก็ต้องแยงโมอย่างสม่ำเสมอนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนอย่างเช่นช่องคลอดตีบหรือช่องคลอดตันนะครับ
สนับสนุนโดยโรงพยาบาล Bumrungrad และศูนย์ส่งเสริมสุขภาพ ไวทัลไลฟ์